งจุดเลยจุดสตาร์ทไปนะคะขอความร่วมมือรถด้วยนะคะ มีสองคันเหรอคะ นะคะนักวิ่งค่ะตอนนี้คุณแอนพร้อมแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ของหายมานะคะของหาย ขอคืนได้ที่พี่เอกนะคะตรงกองอำนวยการค่ะ ไก่ชอชิง สี่หนึ่งหนึ่ง ฝากของตรงกองอำนวยการแล้วไปรวมตัวด้านหน้าเวที
สายเต้นเป็นสายโยกสิเอ๊ะนะคะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่งสองสาม เฮ้ อายกมือมาหมุนตัวเลย เอาหมุนกลับค่ะ หมุนกลับจ้า มายกมือสูงไว้เออเออ ขวาไปซ้ายอ่ะขวาเออซ้ายไปขวา เฮ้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  เอาขอเสียงหน่อยจ้าช่องของต่างๆก็สามารถเข้าไปติดตามผมได้เนาะในช่องนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับการสอนเต้น ข้างขวา อ่าทิ้งสะโพกลงนะคะอู้คุณแม่กลัวเอวไม่พอนะคะ พอเพียงที่สุดแล้วนะคะ หลังจากนี้ระหว่างเต้นคือวุ่นวายนะคะภาพไม่ได้สวยนะคะอ่ะโอเคเปลี่ยนข้างครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนาวาโทจตุพรจตุทองครับ หัวหน้ากิจการพลเรือนกองกิจการพลเรือนทัพเรือภาคที่หนึ่งครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราเป็นในช่วงของพิธีการกันใช่ไหมคะว่าไม่น่าจะมาโอ
ครับผม
้
วันนี้ประธานในพิธีของเราในวันนี้ก็เป็นท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งนะฮะท่านก็คือท่านพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลครับ
ค่ะ โห
ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง กองทัพเรือ รวมทั้งข้าราชการกับผม นายเลิศยศแย้มพรายในอำเภอบางสะพาน พร้อมด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทางพิธีกรได้เรียน ที่ท่านผู้บัญชาการพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุล ผู้บัญชาการทัพเรือให้เกียรติ มาเป็นประธาน ในโครงการร่วมแรงประสานงานจัดกันโดยในพื้นที่บางสะพาน โดยข่ายประมง นายกสมาคมชาวประมงบางสะพาน คุณนันทชัยสุขบางสะพานประมงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เครือข่ายประมงพื้น
เรียนพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งการร่วมมือกันในชุมชนประมงทั้งประมงพาณิชย์และประมงพื้นบ้าน สร้างความสามัคคีในชุมสามัคคีในหมู่คณะ และส่งต่อไปสู่การช่วยเหลือกันในด้านการประกอบอาชีพความเป็นอยู่ครับ สอง การร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน เสริมสร้างศักยภาพชุมชน เป็นการสนับสนุนและช่วยเหลือจากภาคเอกชนภาครัฐโดยถึงมือประชาชนนะครับ แล้วก็ข้อสาม การส่งเสริมการจ้างงานเพิ่มรายได้ให้เกิดขึ้นภายในชุมชน เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวกินใช้ควบคู่ไปกับการรักษาอาชีพประมงของพวกเรานะครับ บัดนี้ได้เวลา อันสมควรแล้วนะครับกระผมขอเชิญผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งกล่าวเปิดพิธีประมงไทยชวนวิ่งในครั้งที่สองในครั้งนี้ด้วยครับ
ในอำเภอเลิศยศครับท่านสสประมวล ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านสลาวุธแล้วก็ ทีมทีมงานจัดงานประมงชวนวิ่งนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมวิ่งในวันนี้นะครับทุกๆท่าน จากในพื้นที่เองแล้วก็จากส่วนต่างๆของประเทศได้เข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งทั้งในอำเภอแล้วก็ทางนายกเอ็มได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ไปแล้วนะครับว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับบางสะพานอำเภอเล็กๆของเราว่า อำเภอเล็กแต่หลายๆอย่างไม่ได้เล็กไปด้วยนะครับ ซึ่งการที่ผมมารับหน้าที่เป็นประธานในวันนี้ นายกเอ็มก็ได้ บอกผมมาสองสามเดือนผมก็รับปากทันทีนะครับโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าจะมีตารางงานอะไรหรือไม่ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เห็นวันนี้นะครับว่านักวิ่งของเรานะครับอุ่นหนาฝาคั่งนะครับเมื่อกี้เช็คจำนวนแล้วก็ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งพัน คนนะครับเพื่อจะให้มันเพื่อจะได้ให้มารู้จัก นะครับบ้านกูดแล้วก็อำเภอบางสะพานของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมีพื้นที่ที่สวยงามนะครับมีชาวประมงนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะครับเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวพร้อมทั้งกับในเรื่องของอาชีพท้องถิ่น
เรียกว่าวันนี้เวลาสวยงามมากเลยแล้วก็อากาศดีมากๆด้วยนะครับ
นี่มีช่างภาพหลายแล้ว อันนี้เท่าที่มองด้วยสายตาประมาณกี่ท่านคะเนี่ยคุณ
นะฮะโอ้ท่านท่านครับท่านเขย่าตัว สักครู่นะฮะขออนุญาตทางฝ่ายจัดขอขอปล่อยตามเวลานะครับ ขออนุญาตสักครู่เดียวนะฮะประมาณห้านาทีนะครับอีกห้านาทีนะครับสักครู่เดียว
นักวิ่งที่ทำเวลาสิบกิโลนี่คือคุณวิน อ่านักวิ่งไม่ใช่เดินบนแคทว ตามถนนนะคะ เพราะว่านักวิ่งก็จะทำความเร็วจะ speed นะคะที่ สิบจุดห้า กิโลนั่นเองนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เกณฑ์การตัดสินก็จะเป็นแบบชั่งน้ำหนักเอา
ชั่งน้ำหนักปลา
อ่า ชั่งน้ำหนักปลา
นะ กิโลจะลูกเพียบ นะฮะห้ากิโลจะลูกเพียบ ไม่ต้องห่วงเลย
อ่า เดี๋ยวนักวิ่งกลับมาชิดซ้ายไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกจุดกักตัวอย่าลืมรับนะคะลิส
สาม
สาม
สอง หนึ่ง โอเคผมไม่เกียรติเชิญเลยนะฮะเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลย เรียนเชิญครับถ้าไม่ร่วมวิ่งก็
เชิญค่ะ
พักผ่อนรอได้นะฮะตามภูมิประเทศที่ฝ่ายจัดได้จัดเตรียมไว้เลย
กลับมาแล้วค่อยทานข้าวกันนะคะนักวิ่งค่ะ เดี๋ยวมีข้าวต้มให้นะคะ
อาฟันรันของแท้เดินสบายใจเลยนะจ๊ะ
น่ารักอ่ะ
เดินจีบกันไปเดินคุยกันไปชายทะเลนะครับของดอนสำราญบางสะพาน
ชิดซ้ายด้วยนะคะ ชิดซ้ายนะคะ ใครคะ
ใช่ฮะใครวิ่งเร็วใครวิ่งเร็วขวาเลยเลนขวา
อ่า อ่า
อ่า
มาแล้ว
สามสิบหกจุด
สามสิบหกจุด สี่หนึ่ง สุดยอดค่ะ รับ รับเหรียญไปเลยนะคะ นี่ สุดยอด รับเหรียญไปเลยนะคะ
ชายสามสิบปี
คะเนี่ย
สิบกิโลครับสิบกิโล
สิบกิโล สิบกิโลมาเป็นท่านที่สองนะคะ
ครับ
มีชาหมัก มีอะไรนะคะ สี่ท่านแล้วนะคะ
สี่สิบชาย
วิ่งอันดับแรกนะคะ ก็ ทยอยกลับกันมาแล้วนะคะ เร็วมากนะคะ ไม่ถึงหกโมงคาดว่าน่าจะเก็บ
ตอนแรกรายวันไง รายวันเริ่ม
<laughs> หนึ่งมา standby ด้านข้างเวทีเลยนะคะลำดับที่สามคุณกาญจธรแจ่มแจ้งนะคะ
โอเคครับหนึ่งสองสาม
คุณชัยยานพรัตน์ยังไม่มานะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นนะคะรางวัลลำดับที่
โอ้ยปล่อยของถูก ได้ได้โปรับได้เยอะ
อ่าโอเค เดินครับพี่น้องครับเดินครับแบ็คเก็บบรรยากาศระวังเท้าเปียกครับพี่ปล่อยได้เลยครับ แบ็ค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 ได้ไหม เอาสอง สองกล้องเลยพี่น้องเอาไหนก็ได้
เอาดิไม่ได้แม่เรามาตั้งท่าครับอ่ะ อ่าอ่าถ่ายที่ก่อนถ่ายตั้งท่าก่อนถ่ายตั้งท่าครับ
ไปนะครับ
มาแล้วลองหนึ่งโอเคเร็วไปเลย โอเค แพ้บ้างอย่างนี้
หอยหวานเต็มเลย
แย่แล้วพี่เป็นโมนี่คุณคะ
ปล่อยทั้งหมดขึ้นบน